วงการออนไลน์มันก็มีด้าน dark นะมันมีมาเฟียนะ
อืม
ไม่เคยพูดเรื่องนี้ที่ไหนเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำกันขนาดนี้เลยเหรอ จำแบบความรู้สึกได้ดีเลยว่าทำไมเราโดนรังแกอะทำไมโลกนี้มันเป็นแบบนี้วะแค่อยากจะบอกคำเดียวเลยว่าสุดท้ายเราจะทำอะไรเนี่ยต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง จะไม่มีใครทำอะไรเราได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวยขึ้นอีกแล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
ทำไมผอมลงอีกแล้วว่า
ผอมลงไหมคะ
โอ้ หน้าเป็นกรอบเลยตอนนี้หน้าแบบเป๊ะมาก
เริ่มแบบมีการ weight training เพิ่มเข้ามา
เราเพิ่มมวลกล้ามเนื้อใช่ไหมโอ้ยสำคัญมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโย้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
มีเรื่องที่พี่อยากจะพูดนิดนึงก็คือว่าตั้งแต่เราเจอกันจนถึงครั้งนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าชีวิตของน้องแป้งไปขึ้นมาเรื่อยๆเลยถือว่าเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากแล้ววันนี้ก็มีโรงงานล่าสุดมี3โรงงานแล้วที่พี่ทราบ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันขยายตัวไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้ทำให้กับแบรนด์ของตัวเองแต่ก็เปิดโอกาสที่จะร่วมงานแล้วก็ช่วยทำสินค้าให้กับอีกหลากหลายแบรนด์ด้วยกันแต่สิ่งที่ไม่ทราบมาก่อนเลยก็คือว่าก่อนมาถึงจุดนี้เนี่ยเคยโดนแกล้งอย่างหนักมาก
ใช่ค่ะ
หนักมากที่ไม่เคยเล่า มันหนักขนาดไหนมันเกิดอะไรขึ้น
คือหนูอ่ะไม่เคยพูดเรื่องนี้ที่ไหนเลย เพราะหนูรู้สึกว่าเอ้ยเราพูดได้ไหม เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพูดถึงว่าปัญหาที่เราเคยเจอ
อืม
ใช่ หนูเลยรู้สึกว่าเออแต่ที่จริงแบบวงการออนไลน์มันก็ มีด้าน dark นะมันมีมาเฟียนะพี่วูดดี้แล้วเราก็เคยเจอมากับตัว
อืม อืมอืมอืม
แล้วหนูก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็เคยเจอมาเหมือนกัน
อืม อืม
ค่ะ มันเลยเป็นแบบเหตุผลหรือจุดเริ่มต้นเลยว่าหนูตัดสินใจที่จะแบบสร้างโรงงานเอง
อันนี้พี่อยากให้ขยายความนิดนึง
ค่ะ
ทำไมเหตุการณ์นั้นทำให้อยากสร้างโรงงานเองการสร้างโรงงานเองมันจะดียังไง
มันเป็นเหตุผลของส่วนบุคคลของใครหลายๆคนนะเนาะจากแบบว่า ประสบการณ์ที่หลายๆคนผ่านมาจากชีวิตหนูที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องราวนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยโรงงานเนี่ย ทำกับเราแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราต้องการหาความมั่นคงหรือความแบบ
อืม
protect ตัวเองในความปลอดภัยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
มาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเลยเป็นจุดประกายวันนั้นเลยหนูยังมองเลยว่าถ้ามันไม่มีปัญหาวันนั้นอ่ะ
เออ เออ
หนูอาจจะไม่ได้มีโรงงานวันนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นว่าคือชีวิตคนเราหนูไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีโรงงานเพราะมันเป็นแบบมันดูยิ่งใหญ่เลยนะมันเหมือนเป็นแรง
เออ
กดดันหรือเป็นแรงถีบที่ให้เราจะต้องมีเพื่อจะต้องออกมาจากจุดเลวร้ายตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วมันก็เกิดขึ้น
ใช
อย่างที่วางไว้ไม่ได้ง่ายแต่มันก็เกิดขึ้น
่ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่หนึ่งโรงผ่านมาหลายปีก็สองแล้วก็สาม
ใช่ค่ะล่าสุดก็โรงงาน ที่3เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการเนี่ยแนะนำเขายังไงดี แป้งแนะนำยังไงดีสำหรับคนที่น้องใหม่ที่พยายามจะทำแบรนด์ หรือว่าจะเดินมาแบบแป้งแล้วมีแป้งเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยแนะนำว่าเขาควรทำไงดีให้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หนูแค่อยากจะบอกคำเดียวเลยว่าสุดท้ายเราจะทำอะไรเนี่ยต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง
อืม
100% เพราะไม่ว่าจะอะไรอะค่ะจะไม่มีใครทำอะไรเราได้เลยถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้อง
อืม อืม
ค่ะ
แต่บางคนอาจจะเปิดแบรนด์แล้วหาทางลัดต่างๆนานา
ใช่อาจจะแบบความเขาเรียกว่าไงความซื่อสัตย์
เออ
ในเรื่องของคุณภาพหนูถึงบอกค่ะว่าความซื่อสัตย์อะสำคัญมากจริงๆอย่างแบบ
เออ
เราอยู่ในวงการเนี้ยปีเนี้ยก็ปีที่12ถ้าหนูแบบไม่มองในเรื่องของคุณภาพหรือความซื่อสัตย์อะเราไม่มีลูกค้าประจำไม่มีการซื้อซ้ำอะวิ้งไวคือไม่ได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้แน่นอน
เพราะถ้า Product ไม่ได้คุณภาพ หรือถ้า Product ไม่ได้เห็นผลลัพธ์จริง ลูกค้าก็ไม่กลับ
ใช่ค่ะ
ไม่ซื้อซ้ำ
ค่ะ
เพราะประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยในวงการนี้คือคุณจะต้องซื้อซ้ำคุณถึงจะโตได้แปลว่าของมันต้องดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บางคนอาจจะคิดว่าเข้ามาโกยแล้วก็ไป
มันก็มีเยอะเข้ามาโกยแล้วก็ไปปิดโปรเจกต์ไปปิดแบรนด์ไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วก็เปิดใหม่แล้วก็วนลูปแบบเดิมๆเออแต่พี่ว่าทำอย่างเงี้ยมันยั่งยืนกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และพี่ว่าแป้งไม่น่าจะเป็นคนที่จะไปเสียเวลากับการโกยหรือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วนะไม่
หนูรู้สึกว่าแบบอยู่ตรงนี้เรา คือถ้าหนูถึงขั้นแบบสร้างโรงงานถึง3โรงงานแล้วอะหนูก็รู้สึกว่าหนูทำอาชีพเนี้ยแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยไปแบบตลอดชีวิตแน่นอน
จำได้ไหมว่าครั้งล่าสุดที่เราเจอกันเนี่ยเราได้คุยเรื่องอะไร
เรื่องตลาดหลักทรัพย์
ใช่
ใช่ค่ะ
และพี่ก็บอกว่าคุณลองดูนะ เผื่อจะเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของชีวิตไม่ได้ว่ามันจะเป็นต้องเข้าเพราะว่าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะบางคนไม่ได้ต้องการทุนเพิ่ม ที่จะขยับขยายแต่บางคนมองว่าถ้ามันได้ทุนมาจากตลาดมันสามารถขยายเปิดเป็น10โรงอะไรก็ว่ากันไม่ละแล้วแต่ความต้องการของผู้ประกอบการก็ได้ถามว่าณตอนนี้กับการที่เรา คิดว่าจะเข้าตลาดอย่างเงี้ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเล่าให้พี่ฟังสิ
อืมคือหนูอะบอกตรงๆเลยว่าตั้งแต่แบบวันนั้นที่หนูไปออกรายการกับพี่วูดดี้อะค่ะแล้วหนูมีโอกาสได้คุยกับพี่วูดดี้แบบหลังรายการอะไรเงี้ยคือมันติดใจหนูมาจนถึงแบบวันนี้เลยค่ะ2 ปีแล้วที่ว่าแบบพี่วูดดี้ถามว่า goal ของเราอะเป้าหมายของเราที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์อะเพื่ออะไร
เออ
ตอนนั้นในความรู้สึกหนูยังตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันเพราะหนูรู้สึกว่าอ๋อมันดูเป็นปลายทาง
อ่า
ของใครหลายๆคนแล้วเราก็รู้สึกว่าจับมาเป็น
อ่า
goal ปลายทางของเรา
อ่า
ซึ่งพี่วูดดี้ถามว่าแล้วเรามีความสุขจริงไหม
เออ
กับเป้าหมายนี้
อืม
หนูก็มองกลับมาย้อนสะท้อนตัวเองว่าเออนั่นน่ะสิ แล้วเป้าหมายจริงๆของเราอ่ะมันจะมีความสุขจริงๆหรอถ้าวันนั้นเราได้ยืนเห็นแบบ บริษัทเราอยู่ตรงนั้นแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่า มันเปลี่ยนความคิดหนูเลยอะว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้มองตรงนั้นแล้วอะแล้วเรากลับมามองในเรื่องของแบบเขาเรียกว่า community ของเราให้มันแบบครบวงจรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะมันก็เลยแบบเราเลยมาเหมือนขยายการผลิต
เออ อืม
ค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารเสริม skincare แล้วก็มีแผนในอนาคตที่กำลังทำโรงพิมพ์
ครับ
ใช่จะเป็นแบบบรรจุภัณฑ์ packaging เนี่ยค่ะที่แบบว่าที่ข้างหน้าหนูก็ซื้อไว้กำลังแบบสร้างโรงพิมพ์เพิ่ม
อืม อ๋อ เอ๊ะอาจจะต้องมาเป็นลูกค้าของแป้งแล้ว
เอ้ย ยินดีเลย
และอย่างนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากจะมาร่วมงานกับแป้งเนี่ยเราจะการันตีอย่างไรได้บ้างสมมติอย่างพี่อ่ะมีความกังวลอย่างเงี้ยแป้งจะสามารถการันตียังไงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าอยากรู้ในเรื่องของ quality คือแบบ QC คุณภาพของแต่ละล็อตอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถส่งตรวจได้เลยหรือทางให้ผู้ประกอบการอย่างเงี้ยค่ะทางคุณลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจสอบสารสกัดเลยว่าใส่จริงไหมค่ะแล้วในเรื่องของการเห็นผลนะคะถ้าเรามองในมุมจริงๆในเรื่องของการเลือกสารสกัดที่จะมาแบบรวมเป็น
อืม
product หนึ่งอะมันก็สำคัญ active บางตัวเจอกันแล้วพัง
อืม
เขาต้องมีความรู้ตรงนั้นจริงๆในเรื่องของโรงงาน
เออ
ต้องมีทีม research ทีมวิจัยที่รู้นวัตกรรมจริงๆ อย่างเช่นตัวเจลลี่อะค่ะที่ทำอะค่ะบางคนบอกว่าเอ้ยเจลลี่ใส่โปรไบโอติกนะแต่คุณรู้ไหมว่ากระบวนการผลิตเจลลี่เนี่ยมันมีค่า pH เป็นกรดมันมีความร้อน
อืม ซึ่งมันก็จะทำลายโปรไบโอติก
ต่อให้ใส่ไปกี่ล้าน
กลายเป็นศูนย์
สิบละ ก็คือศูนย์ใช่ซึ่งถ้ามันไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นจริงๆอะค่ะมันก็คือจบแต่อย่างแบบของเราเราก็จะมีแบบอ๋อมีนวัตกรรมนะคะที่มีตัวเคลือบโปรไบโอติกให้ทนต่อความเป็นกรดทนต่อความร้อนแล้วก็สิ่งสำคัญพอแบบเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องก็จะอยู่ในลำไส้ของเราแบบมีชีวิตจริงๆก็คือจะเห็นผลจริง
เออ อืม อืม เออ เออ อืมพูดถึงโรงงานที่3แล้วพี่อยากเห็นจังเลย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เราต้องอาบน้ำใช่ไหม
ใช่ <laughs> นี่คือเครื่อง Air Shower นะคะเราก็จะทำอย่างนี้แล้วก็หมุนตัวค่ะ
อ่าฮะ มันเป่าอะไรเนี่ย
เป่าฝุ่นค่ะ
ฝุ่น โอเค
โอเคค่ะ เราต้องรอก่อน
จริงจัง
โอเคค่ะ
อื ม
เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องเป่าฝุ่นที่ติดมากับเสื้อผ้าของเราหรือร่างกายเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไม่งั้นฝุ่นมันจะเข้าไป contaminate พวก
ถูกต้องค่ะ
วัตถุดิบได้ใช่ไหมครับโอเคแล้วพอเข้ามาเสร็จตรงนี้ปั๊บก็นี่ก็คือเข้าทางแลบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องผลิตเลยค่ะ
ครับ ห้องผลิตเหรอฮะ
ใช่แล้วนี่เลยค่ะ
อ๋ อ
เดี๋ยวดู
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ยังนึกภาพว่ามันจะเป็นโรงงานแบบว่าเปิดอ่ะ ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องปิดหมด
ต้องปิดหมดเลยค่ะ
เพราะอะไรนี่
ต้องแยก
คือการเอาเยลลี่ใส่ซองใช่ไหมนี่คือห้องอะไรฮะ
นี่คือห้องผลิตเจลลี่ค่ะ
อ๋อ
ว้าว
พี่เข้าใจตอนแรกว่ามันคือโรงงานเปิดแล้วก็พนักงานไม่สวมอะไรแล้วก็แพ็ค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 ปรากฏว่าไม่ใช่เลยทุกอย่างมันปิดหมดเลยเพราะอะไรอ่ะแป้ง
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ในเรื่องของเขาเรียกว่าความสะอาดแล้วก็มาตรฐานเลยค่ะพี่วูดดี้อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องผลิตเจลลี่เป็นเครื่องแบบเป็นหม้อต้มเป็นเครื่องพาสเจอไรส์
ครับเออ ครับ เออ
ใช่ซึ่งแบบว่าตัวเนี้ยนะคะของเราเนี่ยนำเข้ามาคือเจ้าแรกๆในไทยเลยตั้งแต่แบบเริ่มนวัตกรรมเจลลี่เข้าไทยเลยค่ะ
ครับ เออ ซึ่งเครื่องนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติเจลลี่เนี่ยเขาจะสั่งผลิตที่ต่างประเทศ
อ่า อ่า
ค่ะเพิ่งมีแบบเหมือนนำเข้ามาที่ไทยมาผลิตที่ไทยกันได้
ครับแล้วหลังจากนั้นก็แพ็คใส่ซองด้วย
ใช่ค่ะอย่างเครื่องผลิตอันเนี้ยค่ะก็คือต้มครั้งหนึ่งอะค่ะก็คือผลิตได้ถึง500กิโล
นะครับตรงนี้เลย ครับ
หรือประมาณ10,000กว่าซอง
ครับครั้งหนึ่งกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ครั้งหนึ่ง10,000กว่าซองซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเครื่องนี้ทำได้ประมาณหลักแสนซองต่อวันเลยค่ะกำลังผลิตของเรา
โอ้โห แล้วอย่างของเรานี่ทำทุกวันเลยเหรอแป้ง
ทำทุกวันค่ะเพราะว่าเดือนหนึ่งหนูขายหลายแสนกล่อง
หลายแสนกล่องต่อเดือน
ใช่ตกประมาณ4-5 แสนกล่องต่อเดือน
4-5 แสนกล่องต่อเดือน
ใช่
โอ
เลยต้องแบบต้องสร้างโรงงานนี้ทำแค่เจลลี่เลยใช่ค่ะ
้ เออ และอนาคตถ้ามันไม่พอทำไมอีกล่ะ
น่าจะต้องขยายอีกค่ะ
โอ้นี่โรงงานที่ 3แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นะครับอันนี้ก็บรรจุเจลลี่ไป
ใช่ค่ะพอต้มเสร็จก็คือต้องมาบรรจุโดยเครื่องนี้อันนี้น้องก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วพอเวลาเหมือนพอบรรจุเสร็จแล้วอะค่ะมันยังเป็นน้ำเหลวๆอะค่ะเราต้องปล่อยให้น้องเซ็ตตัวด้วย
ครับ อ่า เออ ครับ
ค่ะ
เซ็ตยังไงแป้ง
คือโหตั้งแต่ทำตอนแรกอะตอนที่เริ่มทำนะจับพลัดจับผลูเองอะเสร็จปุ๊บพอเราตั้งปุ๊บ เจลลี่กลายไปเป็นก้อนอ้วนอยู่ตรงข้างล่างอะค่ะต้องทิ้งเป็นแบบหลักหลายหมื่นชิ้นเลย
เออ เออ เออ
เราก็เลยรู้ว่าอ๋อถ้าเราต้องการให้น้องแบบเต็มซองนะคะเราต้องเอียงน้องนิดนึงในการเซตตัวอย่างเงี้ยใช่ค่ะต้องตั้งเอียงแล้วเดี๋ยวต้องไปทิ้งไว้อีกหลายวันเลยค่ะ
อ่า อ๋ออย่างเงี้ยเหรอฮะการเรียน อ๋อเพราะถ้าตั้งตรงน้องไปกองตรงล่าง
ใช่น้องจะรูปทรงไม่สวยแต่ถ้าเอาน้อง
อ่ะแล้วทำไมเราไม่นอนอ่ะ
ถ้านอนเลยคือน้องจะบีบออกมาแล้วล้ม น้องจะไม่แข็งน้องจะล้มแบบเอ็น
อ๋อ
คือมันต้องทดลองหลายครั้งมากจะรู้ว่าแบบมันทำยากมาก
เออ เนี่ย คือเพราะว่าจริงๆหลายคนไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมว่ามันมีกระบวนท่าของมันเนี่ยแต่กว่าเราจะได้เรียนรู้ใช้เวลาคงแบบนานมากอะเนาะกว่าจะให้มันออกมาสมบูรณ์แบบได้อะ
ใช่ นาน ใช่ค่ะสูตรต่างๆด้วย
และตรงนี้ก็จะเป็นตัวแพคเกจจิ้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็บรรจุใส่ซองตรงนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เครื่องเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
เหมือนกันหมดค่ะก็มีอยู่ประมาณ10กว่าตัวก็คือบรรจุได้แบบวันหนึ่งหลักแสนซองต่อวัน
หลักแสนซองแล้วพอเอาไปตั้งแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือเอาไปตั้งเพื่อเซตตัวค่ะแต่ช่วงทุก15นาทีอะค่ะเขาจะมีการเหมือนนำสุ่มอะค่ะเพื่อไปเขาเรียกว่าตรวจเชื้อ
ครับ
อย่างตัวเจลลี่อะค่ะมันจะมีจุลินทรีย์หรือว่าการตรวจเชื้อในคุณแบบมาตรฐานของทาง FDA กำหนดอะค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆที่ทำอะหนูบอกเลยว่าแบบมันมีล็อตหนึ่งที่หนูต้องเสียเงินสดไปเลยแบบหลักล้าน
ครับ เออ
เพราะของพัง
โอ้โห
ใช่ในเรื่องของทั้งสารสกัดที่ไม่ทนความร้อนแล้วก็ทำมาสักพักหนึ่งคือน้องไม่เซ็ตตัวแล้วเราต้องทิ้งเลยใช่ค่ะ
อืม เออ พี่ไม่ค่อยเห็นภาพของแป้งแบบที่อินกับเรื่องของ กระบวนการเทคโนโลยีต่างๆนานาในการผลิตส่วนใหญ่จะเป็นเบื้องหน้า marketing ต่างๆถามหน่อยสิว่าตอนนี้ชีวิตกี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของวิจัยในเรื่องของการทำหลังบ้านเนี่ย
ถ้าแต่ก่อนอะแค่ทำแบรนด์อะหนูก็จะอยู่แค่หน้าบ้านแบบว่าเขาเรียกว่าอยู่แบบเหมือนนู่นเนี่ยแต่ตอนเนี้ยคือมาอยู่หลังบ้านเยอะมาก
เออ เออ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเป็นเจ้าอื่นๆอะเขาขอให้เรามาช่วยทำให้อย่างเงี้ย เราช่วยเขายังไงได้บ้างอ่ะ
โอ้ตั้งแต่เริ่มในเรื่องของเราดูก่อนว่าความต้องการของเขาคืออะไรกลุ่มเป้าหมายเขาคือหนูไม่ได้แค่ว่าเขาต้องการทำสินค้าแล้วจบเราจะต้องสอบถามเลยว่า
เออ
กลุ่มลูกค้าเขามีคิดไหมไว้ไหมว่าปัญหาของกลุ่มลูกค้าเขาคือใครเราจะได้แนะนำในเรื่องของสารสกัดแล้วก็นวัตกรรมต่างๆให้ตรงกลุ่ม
อ่า เออ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาตั้งแต่เรื่องแพคเกจจิ้งการผลิตการตลาดทุกอย่างคือหนูดูแลแบบเหมือนเป็นครอบครัวตรงนี้เลย
ครบเลยตอนนี้บอกได้ไหมมีประมาณกี่ partner แล้วที่เข้ามาคุยกับเรา
อ๋อหนูว่าทำให้กับแบรนด์ใหญ่แบบเบื้องหลังซึ่งแบบเราก็ไม่สามารถเอ่ยได้ก็จะอยู่เยอะเหมือนกันค่ะก็คือใน
เออแต่เยอะไหม
part ก็คืออาจจะมีในส่วนแบบสั่งสารเราไปบรรจุเอง
อ่า
ใช่ก็เยอะกับแบบทำ
เออ
OEM ให้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งแบบภาพ
เออ
ad โฆษณาทำกล่องแพ็กเกจเขามีหน้าที่ขายวางการตลาดให้ด้วย
ทำไมเขาถึงเลือกเราเขาบอกป่ะ
เขาบอกว่าเรามีประสบการณ์
เออ
เขาบอกว่าหนูเชื่อใจพี่แป้งพี่แป้งอยู่ตรงนี้มา10 ปีอะมันไม่ใช่แค่มองว่าผลิตอย่างเดียวพี่แป้งสามารถแนะนำไว้ว่าวันนี้เขาเดินไปปุ๊บเขาเจอปัญหาหรือทางตันอะเราผ่านมาหมดแล้วอะเราแนะนำเขาได้ว่าเขาจะแบบไปข้างหน้ายังไงต่อ
เออ เออ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวไปมีห้องวิจัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะด้านบนค่ะ
ห้อง R&D อยู่ห้องอะไร
อยู่ใช่ค่ะเป็นห้องวิจัยอยู่ด้านบนนะคะ
อ่ะ อันนี้เรากำลังจะไปที่ห้องวิจัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแลบห้องวิจัยแล้วก็ห้องตรวจเชื้อ
เออ
เป็นแบบห้องปลอดเชื้อที่เหมือนเขาจะต้องใช้แสงอินฟราเรดเท่านั้นแล้วก็แบบละเอียดมากๆเลยค่ะมันเป็นห้องที่ทำมาเฉพาะการผลิตเจลลี่เท่านั้น
เออ
ที่จะต้องเอาตัวเนื้อเจลลี่อะค่ะมาตรวจเชื้อ
ครับ
ตามมาตรฐานค่ะ
นี่เราแทบจะต้นน้ำปลายน้ำเลยวะอีกนิดนึงถ้าแบบว่าปลูกวัตถุดิบได้นี่ก็คือ
<laughs> ปกติแล้วนี่คือหนูเป็นต้นน้ำเลยใช่ไหมนี่หนูกำลังมีโรงพิมพ์นะ
อ่ะ อ๋อเหรอ
กำลังขึ้นสร้างข้างหน้า
ก็คือครบสูตรเลยอ่ะพี่ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จที่เราเห็นกันได้เนี่ยมันต้องมีครบ
ใช่ หนูก็มอง
ไม่งั้นมันต้องไปจ้างนู่นจ้างนี้จ้างนั้นแล้วมัน cost มันสูงขึ้นไง
ถูกต้องค่ะ
แค่แต่ละขบวนการค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มแล้วอ่ะแป้งใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะใช่เลย
ที่นี่คือยังไงเล่าสิคะ
ค่ะอันนี้เป็นห้องแลบค่ะอันนี้เป็นห้องแลบเป็นแบบเขาเรียกว่า
ครับ
Research Team จะอยู่นี่เลยก็คือเป็นทีม R&D วิจัยคิดค้นสูตรนวัตกรรมต่างๆใช่ค่ะอย่าง
อืม
Product อะค่ะแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องมีแบบ ดูความต้องการของลูกค้าเสร็จแล้วเราจะเลือกสารสกัดอะไรมา mix กันเพื่อให้ Active มันยิ่งเห็นผลชัดเจน
ครับ
ใช่อย่างหนูจะยกตัวอย่างอย่างตัววิตามินซีของเราอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้เลยว่าวิตามินซีเนี่ยมันทนต่อแสงไม่ได้
อืม ครับ
น้องเปราะบางมากๆเราก็มีนวัตกรรมนิวทรินซีอะค่ะก็คือเป็นน้ำมันรำข้าวเคลือบวิตามินซีอีกทีนึงเพื่อเวลาเราทานเข้าไปค่ะจะทนต่อกรดในกระเพาะแล้วก็ทนต่อแสงได้ดี
อืม ครับ อืม ครับอ่ะเราลองไปดูตรงนี้นี่คือเครื่องนี้เขาทำอะไรครับ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องตรวจนะคะในเรื่องของแบบคุณภาพคุณภาพของ
แป้ง
Product ค่ะ
ครับและนี่คือเขาทำอะไรอยู่ฮะ
ก็จะมีการวัด คือจะมีการสุ่มตรวจในเรื่องของแบบสารสกัดคุณภาพของแต่ละล็อตนะคะเพื่อให้มันได้มาตรฐานตรงตามที่เราแบบระบุ
อืม
ในการขอ FDA หรือว่าหลังกล่องเนี่ยให้ครบแบบตรง100% เลย
ฮะพี่เพิ่งรู้หมายความว่าแต่ละล็อตต้องเอาออกมา sample เหรอ
ในทุกๆ10นาทีเลยค่ะ
จริงเหรอ
ต้องตรวจไม่ว่าไม่มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของปริมาณต่อซองที่ต้องสุ่มเลยหรือว่าเอาซองไปลองแบบเข้าเครื่องว่ามีแบบรั่วไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะต้องมาสุ่มตรวจเลยว่าแบบเอ้ยคุณภาพในการทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ละเอียดมากหนูว่าหนู
พี่นึกว่าเสร็จแล้วก็ส่งไปเลยจบ
ไม่ได้หนูซีเรียสมากเรื่องนี้ หนูซีเรียสมากหนู
โอ้ดูซีรีส์จริงๆเพราะพี่นึกว่าอันนี้ก็เอ๊ะผลิตภัณฑ์นี้มันก็ออกไปแล้วแล้วมันจะมานั่งดูอะไรกันอยู่วะ
ตรวจทุก10 นาทีเลยเนี่ยค่ะเขาจะมีเครื่องแบบตรวจด้วยแม้กระทั่งแบบสีกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตรวจทุก10 นาที อ่า
ใช่แบบค่าแบบเหมือนความเป็นแบบ ความเป็นกรดความเป็นอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ตัวเลขเนี่ยต้องตรงกันทุกล็อต
อ๋อมันว้าวจริงๆนะวันนี้เรารู้จักกันมานานเนี่ยพี่เห็นตั้งแต่วันที่เราเป็นเบื้องหน้าแล้วเราก็บอกว่าเรามีฝันจะทำ product แล้วเราก็อยากมีโรงงานแต่พอพี่มาเห็นจริงพี่รู้สึกว่าโอ้โหความใส่ใจของน้องเนี่ยมันเกินมาตรฐานที่พี่คิดไว้มากๆเลยอ่ะน่าจะภูมิใจในตัวแป้งมากภูมิใจมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ หนูอะรู้สึกว่าบางทีเราบอกว่าของเราดีอะตัวเราต้องเข้าใจแล้วแบบเหมือนเชื่อในนั้นจริงๆว่ามันดีจริงๆอะมันต้องมีเหตุและผลนะคะอย่างวันเนี้ยเราพูดได้เต็มปาก100%แล้วเราพูดกับลูกค้าเรารู้สึกถึงแบบเออสิ่งที่เราให้เขาอะมันเป็นสิ่งที่แบบความมาตรฐาน100%อะ
อืม อืม เออ
มันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าแบบมันไปต่อได้เต็มปากแล้วก็พูดแบบเหมือนอยู่ในวงการนี้ได้แบบยาวๆเลย
อืม เนี่ย FC ของ Wink White ก็มั่นใจว่าเขาซื้อเพราะว่ามันคือ quality สุดๆนะครับผลิตมาเป็นแสนกล่องอย่างนี้เนี่ยมันโหมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า
ใช่ค่ะ
Product มันขายตัวมันเองได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขาสนใจอยากจะมาใช้บริการของทางแป้งเนี่ยเขาต้องติดต่ออะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจที่จะทำแบรนด์นะคะเนาะหรือว่าให้เราเป็นแบบที่ปรึกษาในเรื่องของการทำแบบออนไลน์หรือว่าทำ product ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือสกินแคร์ค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะเราอ่ะก็คือดูแลในกระทั่งในเรื่องของให้คำปรึกษาในเรื่องของว่ากลุ่มลูกค้าเขาคือใครกลุ่มเป้าหมายเขาคือใครควรเลือกนวัตกรรมสารสกัดอะไรนะคะแล้วก็สำคัญเลยเนี่ยในเรื่องของแผน
ครับ
marketing หรือจุดบอดในเรื่องของแบบเหมือนการวางโปรเจกต์อะค่ะเราวางให้หมดเลย